แนนเป็นลูกสาวคนเดียวของตาอ้วนกับยายเพนซึ่งมีฐานะร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน แนนไม่ได้สะสวยอะไรหน้าตาก็ธรรมดาธรรมดาตั้งแต่แนนโตเป็นสาวก็ชอบเพ้อชอบฝันอยากจะมีสามีรูปหล่อดูดีหนุ่มๆทั้งหลายก็ไม่ค่อยเข้ามาจีบเพราะว่าเธอไม่สวย ที่มาจีบก็มีบ้างแต่ว่ามาจีบก็เพราะความรวยของบ้านเธอแต่แนนก็ช่างติเพราะว่าผู้ชายที่มาจีบเธอเนี่ยไม่หล่อเหมือนผู้ชายที่เธอใฝ่ฝัน แนนมีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อว่าเชอรี่แต่เชอรี่ก็ไม่มีความจริงใจให้กับแนนเพราะว่าอิจฉาที่บ้านแนนร่ำรวยแต่ที่คบเป็นเพื่อนก็เพราะว่าแนนเนี่ยมักจะมีของมาให้เธอเสมอๆซื้อเสื้อผ้าให้บ้างซื้อขนมให้บ้างเวลาไปเที่ยวงานวัดหรือว่าตลาดแนนก็จะเป็นฝ่ายเลี้ยงตลอดโดยที่เชอรี่ไม่ต้องจ่ายสักบาท เชอรี่แต่งตัวเสร็จหรือยังเนี่ยข้ารอนานแล้วนะ แนนเดินมาเร่งเชอรี่เพราะว่าคืนนี้จะไปเที่ยวงานวัดกัน เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเชอรี่ก็รีบเดินลงบันไดบ้านมา แหมมึงจะแต่งอะไรนักหนาวะอีรี่เอ็งก็สวยอยู่แล้วอะ แนนก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเองก็แต่งตั้งแต่บ่ายโมงเสร็จเอาเกือบ6 โมงเย็นเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดอีก เออข้าให้พี่พร้อมไปรอที่หน้าหมู่บ้านนะเราจะเดินไปด้วยกันเองคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ข้าจะไปว่าอะไรเองได้ก็มันเป็นแฟนเองนี่หว่าคนรักของเองแต่ที่ข้าจะว่าเองก็เพราะเรื่องเดิมๆนั่นแหละเองก็รูปร่างหน้าตาสวยจะตายอีลี่ทำไมไปรักไอ้พร้อมมันฟันก็เหยินเห็นแล้วขัดลูกหูลูกตาเดินมาเนี่ยฟันลอยมาแต่ไกลเลยว่ะ นี่นี่ไอ้แนนเบาๆหน่อยเองก็อย่ามาว่าพี่พร้อมของข้านักเลย ข้าสงสารเขาเว้ยเพราะว่าเขาเป็นคนดีขยันทำงานข้าเลือกที่ความดีไม่ได้เลือกที่รูปร่างหน้าตาข้าไม่รังเกียจเขาหรอก แนนก็หมดคำที่จะต่อว่าเชอรี่ก็พากันเดินไปเที่ยวโดยที่มีพร้อมแฟนของเชอรี่เดินไปด้วย พร้อมบอกว่าวันนี้มีเพื่อนที่นัดเจอกันที่วัดคนหนึ่งเคยรู้จักกันตอนที่ไปรับจ้างขุดมันเพื่อนคนนี้เนี่ยให้พร้อมไปพักที่บ้านตอนที่ไปรับจ้างขุดมันด้วยกันอยู่คนละหมู่บ้านเมื่อตอนเช้าเพื่อนแวะมาหาเอาหนูนามาฝากก็เลยชวนมาเที่ยวงานวัดด้วยกัน เพื่อนคนนี้ชื่อนาค เมื่อมาถึงงานวัดพร้อมก็กวาดสายตามองหาเพื่อนที่อยู่หน้าโบสถ์ที่นัดกันไว้ สักพักก็เห็นนาคเดินมาแนนก็บ่นไม่พอใจที่ต้องมารอเพื่อนว่าชักช้าน่ารำคาญที่นั่งหน้าเวทีดนตรีป่านนี้คงเต็มหมดแล้ว เมื่อพร้อมเดินไปหานาคแล้วก็พานาคมาทำความรู้จักกับแนนแล้วเชอรี่แนนก็ถึงกับอึ้งในความหล่อของนาคเป็นอย่างมาก เออ นี่ไอ้นาคเพื่อนข้า แล้วนี่ก็เชอรี่แฟนข้า ส่วนนั่นน่ะแนนเพื่อนของเชอรี่ เป็นลูกสาวเศรษฐีในตำบลชูนะ แนนก็เกิดพอใจในคำแนะนำของเจ้าพร้อม ซื้อขนมไปเลี้ยงทุกคนที่มาดูดนตรีข้างนา เสียงดนตรีดังมากก็เลยไม่ค่อยได้คุยอะไรมากมาย แต่ในใจของแนนมันเต้นแรง มีความพอใจมากๆ จิตใจแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ได้สนใจดนตรีที่แสดงอยู่สักเท่าไหร่ มัวแต่มองหน้าเชอรี่อยู่ แล้วก็คอยซื้อน้ำที่เขาเดินมาขาย ปลาหมึกย่างบ้างอะไรบ้าง จนทุกคนกินอิ่มแทบไม่หมด เชอรี่ต้องขนกลับบ้าน ก่อนกลับบ้านก็ร่ำลา แนนก็บอกว่าถ้ามาบ้านพร้อมอีกเมื่อไหร่ก็ให้พร้อมมาบอกด้วยนะ จะเอาองุ่นที่ไร่ไปฝาก เช้าอีกวันหนึ่งแนนก็บอกกับเชอรี่ว่าตัวเองชอบนาคมาก ทำยังไงจะได้เจอหน้าอีก เชอรี่ก็คิดแล้วก็บอกว่าต้องปรึกษาพร้อม เพราะว่าพร้อมเป็นเพื่อนสนิทกับนาค แนนกับเชอรี่ก็เลยมาหาพร้อม พร้อมก็กล่าวทักทาย อ้าว ออกไปไหนกันมาสาวๆ ถึงได้มาที่นี่ได้ แล้วพร้อมก็ปูเสื่อให้แนนนั่ง เพราะว่ากลัวว่าแนนจะรังเกียจที่นั่งกับพื้นเก่าๆ เชอรี่ก็บอกว่า ฉันพาแนนมาหาพี่ เพราะว่ามีเรื่องจะให้พี่ช่วย ก็เรื่องเพื่อนพี่ที่ชื่อนาคอ่ะ แนนชอบเขา อยากจะเจอเขา พี่ช่วยเป็นสื่อให้หน่อยได้ไหมล่ะ โอ้ยบ้านมันอะไกลมาก จะให้ไปหามันก็ต้องเสียงานเป็นวันๆเลย แนนก็บอกว่า แหม ถ้าข้าให้เองไปหาชายในฝันของข้า เองไม่ได้ไปฟรีนี่ ข้าให้เองเป็นค่าจ้าง พอพูดจบ แนนก็หยิบเงินปึกหนึ่งให้พร้อม โอ้โห นี่เองให้ข้าหมดนี่เลยเหรอวะแนน ก็เออนะสิ ให้หมดเนี่ยแหละ เองช่วยไปเป็นพ่อสื่อให้ข้าด้วยแล้วกัน ถ้าเขาสนใจอ่ะ รับรองว่าข้าให้เองมากกว่านี้อีก พร้อมก็รับปากว่าจะไปหานาคในวันรุ่งขึ้น แนนก็ฝากองุ่นกับมะม่วงไปด้วย เมื่อพร้อมมาถึงบ้านนาค ก็พูดคุยกับนาคเรื่องแนน ว่าแนนสนใจแล้วก็ส่งของฝากมาให้แม่ของนาคด้วย เขาก็รับมาด้วยความดีใจ ส่วนน้องสาวที่ชื่อน้อยก็อุ้มลูกชายวัยขวบกว่ามานั่งข้างๆ หยิบองุ่นกิน ผัวของน้อยเนี่ยไปลงเรือนานแล้วยังไม่กลับมา พร้อมก็บอกเรื่องของแนน นาคก็บอกว่า โอ๊ย สวยก็ไม่สวย สิวเขลอะเต็มหน้า ข้าไม่เอาหรอก เฮ้ย แต่แนนมันรวยมากนะ แถมเป็นลูกคนเดียวอีก ถ้าได้มันมาเป็นเมีย เองสบายทั้งชาติเลยนะเว้ย แม่นาคก็ถามว่า เฮ้ย เขารวยจริงหรือวะ รวยสิแม่รวยมากด้วย โอ้ยถ้ารวยขนาดนั้นน่ะเราก็คงไม่มีเงินทองไปขอเขาหรอก เรื่องนั้นยังไม่ต้องพูดถึงหรอกแม่ขอแค่มันยอมรับรักแนนก่อนเดี๋ยวแนนน่ะก็หอบเงินหอบทองหนีตามมาเองแหละ เออถ้าอย่างนั้นก็เอาสิพวกเราจะได้เลิกจนสักทีทุกวันเนี้ยจนแทบไม่มีข้าวสารกรอกหม้ออยู่แล้วถ้าเองไม่ไปรับจ้างสักคนก็แทบจะไม่มีกินดูอย่างวันนี้สิก็ต้องกินข้าวหุงปนกับมันเทศกินข้าวกับมันโอ้ย น้องสาวก็รีบพูดสมทบขึ้นมาทันทีจริงด้วยปีหน้าเราจะได้กินดีอยู่ดีกับเขาบ้างฉันกับลูกก็ผอมจะตายอยู่แล้ว เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ ข้าทำเพื่อทุกคนนะแต่ว่าสงสารพวกสาวๆที่หลงรักข้าเนี่ยคงจะเสียใจไปตามๆกันแล้วก็คงจะทุเลศข้ามากที่มีเมียขี้เหร่แบบเนี้ย แม่ของนาคก็พูดว่าโอ้ยนี่กูจะอ้วกว่ะมึงเลิกลอยชายไปลอยมายั่วสาวๆสักทีเถอะจะไม่มีแดกกันอยู่แล้วอีพวกสาวสวยเนี่ยมีใครรวยบ้างล่ะมึงรีบไปคุยกับคนรวยๆแล้วก็พาหนีมาเร็วๆพร้อมเห็นสภาพบ้านเพื่อนตอนนี้ก็สงสารแบ่งเงินจำนวนหนึ่งให้น้องสาวนาคไปซื้อกับข้าวมากินพ่อก็รีบบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอซื้อเหล้าสักขวดเถอะวันนี้มีกินนิดเดียวเอง พร้อมก็ยื่นเงินให้พ่อไปไม่กี่บาทนาคก็ถามว่าเฮ้ยเอ็งรวยอะไรมาไว้พร้อม ก็อีแนนน่ะมันให้ค่าเดินทางมาหาเองนี่ไงให้ค่าเสียเวลามาบอกเอง พร้อมก็บอกแบบนั้น นาคก็เลยตัดสินใจเดินทางมาบ้านพร้อมมารอพบแนนในตอนเช้าส่วนเชอรี่ก็รีบแจ้งไปบอกกับแนนว่านาคมารอที่บ้านพร้อมแล้วแนนก็ดีใจมากเมื่อมาถึงบ้านพร้อมแนนก็ได้เจอหนุ่มรูปงามชายในฝัน นาคไม่ได้มีใจรักแนนเลยแค่เห็นแก่เงินแค่นั้น2 วันเท่านั้นที่สองคนมีโอกาสคุยกันวันละไม่กี่ชั่วโมงเพราะว่าก่อนค่ำแนนต้องรีบกลับบ้านไม่งั้นจะถูกพ่อกับแม่ดุ ทั้งคู่ตัดสินใจหนีไปด้วยกันแนนก็หัวใจพองโตที่นาคชวนหลงคำหวานของเขาจนแทบละลาย แนนพับเสื้อผ้าวางไว้บนกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วค่อยๆย่องไปไขกุญแจตู้เอาเงินเอาทองไปมากพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เอาไปทั้งหมด เสร็จแล้วก็ออกจากบ้านคืนนั้นพร้อมกับนายนาคที่รออยู่แนนเอาเงินให้พร้อมอีกจำนวนหนึ่งแล้วแนนก็หนีตามนาคไปที่บ้านนาคโดยทางบ้านแนนไม่รู้เลยว่าแนนหนีไปกับใคร เมื่อตาอ้วนกับยายเพนหาลูกสาวไม่เจอก็ตรวจดูข้าวของเห็นว่าเสื้อผ้าตัวใหม่ๆกับเงินทองบางส่วนหายไป รีบไปถามเชอรี่เพื่อนที่สนิทกับแนนที่สุด เห็นแนนเคยพูดว่าหลงรักผู้ชายอยู่บ้านเหนือแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครไม่เคยเห็นแนนน่าจะหนีตามผู้ชายคนนั้นไป ตาอ้วนกับยายเพนก็โกรธมากนางลูกไม่รักดีทำข้าขายขี้หน้านักข้าจะตัดขาดมัน ตาอ้วนแกว่าอย่างนั้นอีเชอรี่ถ้าเจอมันบอกมันด้วยนะว่าข้าตัดขาดมันแล้วไม่ต้องมาให้ข้าเห็นหน้าอีก ตาอ้วนพูดประชดส่วนยายเพนนี่น้ำตาร่วงเลย เมื่อแนนมาถึงบ้านของนาคก็เกือบสว่างพอก้าวขึ้นบ้านแนนก็เห็นสภาพบ้านของนาคที่เกือบจะผุพังข้างฝาก็แปะด้วยไม้ไผ่เก่าๆนาคก็พาแนนเข้าห้องนอนจุดตะเกียงแล้วก็ปัดฝุ่นบนเสื่อพื้นเก่าๆแนนถึงกับจามเพราะว่าห้องสกกระปรกฝุ่นเยอะมาก แนนพี่ต้องขอโทษด้วยนะบ้านพี่มันจนมันไม่มีอะไรดีเลยอะ นาคพูดพร้อมกับพับผ้าห่มแทนหมอนหนุนแล้วก็เอาหมอนใบเก่าที่มีอยู่กระดำกระด่างให้แนนหนุนเพิ่งเดินทางมาเลยเหนื่อยนอนก่อนอาบน้ำแล้วกันนาคว่าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันขออาบน้ำก่อนไม่ได้เหรอจ๊ะฉันร้อนน่ะ แนนว่าอย่างนั้นนาคก็เลยตามใจพาไปอาบน้ำที่โอ่งข้างล่าง แม่กับน้องสาวได้ยินเสียงคนเดินก็แอบดูแม่ก็แสนจะดีใจมาแล้วเว้ยสะใภ้เศรษฐีของกู แม่ก็กระซิบลูกสาวต่างก็หัวเราะกันเบาๆ ทั้งคู่อาบน้ำเสร็จก็พากันมานอนนาคก็นอนหันหลังให้ทำท่าจะหลับ พี่พี่จะไม่กอดฉันซะหน่อยเหรอ แนนถามเพราะว่าเตรียมตัวเตรียมใจที่จะเป็นเจ้าสาวจะเป็นเมียนาคนาคก็เลยหันมากอดแนนก็ดีใจมากสักพักนาคก็นอนกรนเบาๆแนนนี่ก็หงุดหงิดทำอะไรก็ไม่ทำพี่พี่หลับแล้วเหรอ นาคก็บอกว่าพี่ง่วง อ้าวแล้วพี่ไม่คิดจะทำอะไรมากกว่ากอดเหรอพี่ แนนกระซิบถาม โถเห็นสภาพบ้านพี่ไหมแนนแค่ลมพัดมันก็จะพังอยู่แล้วถ้าพี่ทำอะไรกับแนนตอนนี้รับรองแล้วทั้งบ้านลงไปกองอยู่กับพื้นแน่ๆรอพี่มีปัญญาปลูกเรือนก่อนนะขอนอนก่อนตอนนี้ง่วงมาก แนนก็คิดในใจอะไรวะจะมีเมียทั้งทีก็ต้องรอปลูกบ้านใหม่เลยเหรอ แต่แนนก็คิดว่าเดี๋ยวรอให้เช้าจะไปตามช่างมาปลูกบ้านสักหลังให้มันเป็นสัดเป็นส่วนวันนี้ทำได้แค่นอนกอดกันก็เป็นสุขยิ่งนัก ตื่นเช้าเสียงแม่ของนาคก็เรียกทุกคนกินข้าวแนนก็ตื่นพอดีนาคก็พาไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็พามาไหว้พ่อกับแม่แนนยกมือไหว้พ่อแม่ของนาคก็รับไหว้อย่างนอบน้อม ไหว้พระเถอะลูกไหว้พระนะมากินข้าวกัน เมื่อทุกคนพร้อมหน้าแล้วกินข้าวกัน แนนเห็นกับข้าวมีแต่ต้มยำซี่โครงไก่กับน้ำพริกผักลวก แนนไม่เคยกินกับข้าวแบบนี้ แต่ทุกคนกินกันอย่างอร็ดอร่อย พ่อใช้มือเปิบข้าว เอาช้อนกลางที่มีอันเดียวตักซดน้ำต้มยำเสียงโคกโคก น้ำฝนขันเดียวดื่มกันทั้งบ้าน แม่ผัวเอามือที่เปิบตักซี่โครงไก่ใส่ชามให้แนน กินเถอะลูกเอ้ย กินเยอะๆนะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเกรงใจ แนนอยากจะอ้วก ส่วนน้าก็ก้มหน้าก้มตากินไม่สนใจแนนเลย อ้าว ทำไมไม่กินล่ะลูก นานๆจะได้กินต้มยำไก่สักทีนะ ฉันเดินทางมาเหนื่อยๆ ฉันเลยกินข้าวไม่ลงจ้ะ แนนก็บอกพร้อมมองไปที่น้องคนกลาง น้องสาวของนาคก้มหน้าก้มตากินข้าว ทั้งที่ลูกยังดูดนมคาเต้าอยู่ เดี๋ยวพาฉันเข้าไปในเมืองด้วยนะ ฉันจะไปซื้อของใช้ของกินดีๆเข้าบ้าน แล้วก็ให้พ่อติดต่อช่างมาปลูกบ้านหลังใหม่ด้วย ส่วนเรื่องข้าวปลาอาหารฉันจะแยกต่างหาก เดี๋ยวฉันซื้อเครื่องครัวต่างหากมานะ ฉันจะทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวแบ่งให้ ส่วนข้าวสารนะฉันจะซื้อเผื่อทุกคน ทุกคนก็อิ่มใจ แต่นาคก็ไม่รักแนนเลย ที่ทำก็เพราะอยากสบายเท่านั้นเอง แนนทนนอนกอดอยู่เฉยๆเกือบ2 อาทิตย์ บ้านหลังใหม่ก็เสร็จ แนนกับนาคก็ย้ายไป2 คน แม่ก็ถามขึ้นว่า อ้าว ไม่ให้พ่อกับแม่และน้องไปอยู่ด้วยเหรอ ไม่ได้หรอกแม่ มันเป็นเรือนหอของฉันกับนาค วันชื่นคืนสุขของเธอ แนนก็ห่วงในนาคมาก ก็ให้นั่งกินนอนกิน แนนก็ไม่ว่าอะไร ให้นอนกอด นอนกินเสร็จแล้วก็นอนกกกัน วนอยู่อย่างนี้ วันนั้นพ่อของนาคเมามาเต็มที่ พ่อเดินขึ้นมาบนบ้านใหม่ ทั้งที่เท้ามีแต่โคลน รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ แนนก็ถามว่าพ่อมาทำอะไรอ่ะ อ้าว ข้าก็มาชมความงามของบ้านแกนะสิ พ่อก็เปิดฝาชีดูกับข้าว โอ้โห มีไก่ย่างด้วย ไม่ยอมแบ่งมั่งเลยนะ พ่อหยิบไก่ที่นาคกับแนนยังไม่ได้กิน เอาไปกัดกินทั้งไม้เลย แนนก็โมโหอยู่ในใจ โอ้ยไม่มีสมบัติผู้ดีซะเลย พอได้กินไก่ก็เดินไปกินต่อที่บ้านหลังเก่า แนนก็พูดว่า พี่นาคดูสิ เลอะเทอะหมดเลยบ้านน่ะ พี่ช่วยเช็ดถูหน่อยสิ ฉันจะไปทำกับข้าวใหม่ โอ๊ย ไม่ทำหรอก พี่ขี้เกียจถูไม่เอา อยากถูก็ถูเองสิ แนนก็ต้องทำความสะอาดเอง เธอก็เข้าใจได้ว่าทุกคนที่บ้านเนี้ยไม่มีสมบัติผู้ดีเลย สกรปรกถ่อยสะทุนมากๆ เธอยอมรับได้แค่คนเดียวคือสามีของตัว วันเวลาผ่านไปเงินทองที่หอบมาก็เหลือน้อยลงน้อยลงระยะนี้นาคก็ดูมีสง่าราศีขึ้นผิวขาวใสเพราะว่าไม่ได้ออกไปทำงานที่ไหนก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนอยู่กับบ้านกินแต่ของดีๆที่ยังไม่อ้วนก็เพราะว่าอายุยังไม่มาก แนนก็เลยกังวลว่าถ้าเงินหมดแล้วจะกินอะไรกันก็เลยบอกกับนาคว่า พี่ต่อไปเนี้ยพี่ต้องออกไปรับจ้างแล้วล่ะเงินทองใกล้หมดแล้วเดี๋ยวฉันจะไปนั่งให้กำลังใจนะ อะไรวะ เงินจะหมดแล้วเหรอถ้าเงินหมดก็กลับบ้านไปเถอะไปไกลๆเลยพูดมาได้ยังไงจะนั่งให้กำลังใจกำลังใจส้นตีนอะไรทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง อ้าว ทำไมพี่พูดแบบนั้นล่ะฉันเป็นเมียพี่นะบ้านช่องฉันก็สร้างให้กินอยู่ทั้งสองบ้านจนอิ่มหนำสำราญ พอเงินฉันใกล้จะหมดก็ไล่ฉันเลยเหรอ พี่เป็นชายในฝันของฉันนะ แนนพูดพร้อมกับน้ำตาที่มันไหลเอ่อออกมา ไม่ต้องพูดมากเอาเงินที่เหลือมาแล้วออกไปจากชีวิตกูสักทีกูมีผู้หญิงในฝันของกูเหมือนกันเว้ย นาคบังคับเอาเงินแนนไม่ให้และก็ตกใจในคำพูดของนาค เมื่อไม่ให้นาคก็ประเคนทั้งหมัดทั้งเข่าจนแนนกลิ้งเป็นลูกขนุนจนต้องมอบเงินทองที่เหลือให้ ทุกคนก็เดินมาห้ามทั้งแม่ทั้งน้องทั้งพ่อแต่นาคก็บอกว่าเงินมันหมดแล้วจะเอามันไว้ทำไม พ่อกับแม่และน้องก็เลยไม่สนใจเดินกลับบ้านหลังเก่าไป นาคนี่ไล่แนนอย่างจริงจังจนแนนต้องพาร่างที่สะบักสะบอมกลับมาหาเชอรี่เพื่อนรัก ตอนนี้เชอรี่ได้อยู่กินกับพร้อมแล้วและก็เพิ่งคลอดลูกพร้อมก็เอาใจเชอรี่สารพัดเมื่อเห็นแนนกลับมาในสภาพนี้พร้อมก็อดสงสารแนนไม่ได้ไม่คิดว่านาคจะถีบหัวส่งแนนแบบนี้ ถึงจะปิดยังไงก็ไม่มิดเมื่อตาอ้วนกับยายเพนรู้เรื่องก็รีบมารับลูกแนนขอโทษพ่อกับแม่แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟังสร้างความโกรธให้กับตาอ้วนยิ่งนักเป็นไงล่ะคนหล่อของเองเนี่ยที่เขาไม่หล่อมาจีบก็ด่าเขาแล้วยังไงชายในฝันเทพบุตรของเองมันทำกับเองขนาดนี้ได้ยังไง อยู่ต่อมาไม่นานวันหนึ่งนายนาคก็ถูกเรียกลงมาจากบ้านปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนมาหาต่างก็ประเคนทั้งหมัดทั้งเข่าเอามีดกรีดหน้าไอ้นาคทั้งสองข้างแก้มซ้ายแก้มขวาเป็นแผลยาวความจริงก็น่าจะรู้ว่าเป็นพวกไหนแต่ก็ไม่กล้าแจ้งความรักษาตัวจนหายแต่ใบหน้าที่หล่อเหลานั้นก็เป็นแผลเป็น ต่อจากนั้นนายนาคก็ต้องพกผ้าคลุมหน้าออกไปรับจ้างไปวันๆก็อย่างว่าและได้เมียดีก็เหมือนลิงได้แก้วไม่รู้จักรักษาไว้ในที่สุดก็ต้องจนเหมือนเดิมเผลอๆจนกว่าเดิมอีก วันนี้ขอปิดท้ายกับข้อคิดคติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่จากครูบาอาจารย์เช่นเคยค่ะ ชีวิตคู่ รักเพราะกามา ถึงเวลาก็มีคนใหม่ รักเพราะเงินทอง ข้าวของ เครื่องใช้ พอทรัพย์หมดไปก็ตีจาก รักไม่มีวันพลัดพราก คือรักกันด้วยความดี มีเมตตา มีศีล มีธรรม หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม